หลังจากที่พระองค์ทรงเล่าเรื่องที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกริยามีประการต่างๆ ให้ท่านพระสารีบุตรฟังแล้ว จึงได้ตรัสต่อไปอีกว่า สารีบุตร ด้วยอิริยาเครื่องออกไปจากข้าศึกแม้ชนิดนั้น ด้วยปฏิปทาชนิดนั้น ด้วยทุกกริยาชนิดนั้น เราไม่ได้บรรลุแล้วซึ่งอรมริยญาณทัศนวิเศษที่ยิ่งไปกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีการถึงทับซึ่งอริยปัญญาอันเป็นอริยปัญญาที่ถึงทับแล้ว จักเป็นนิยานิกธรรมอันประเสริฐ นำผู้ปฏิบัติตามนั้นให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนั่นเทียว ทรงกับพระทัยฉันอาหารหยาบ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่สิบสาม หน้าที่สี่ร้อยห้าสิบแปด ข้อที่ห้าร้อยสี่ ราชกุมาร ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ในอดีตกาลอันยาวยืดก็ดี ในอนาคตกาลอันยาวยืดก็ดี แม้ในปัจจุบันนี้ก็ดี สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดที่ได้เสวยทุกขเวทนากล้าแข็งเผ็ดร้อน อันเกิดจากการทำความเพียรอย่างสูงสุด ก็เท่าที่เราได้เสวยอยู่นี้ ไม่ยิ่งไปกว่านี้ได้ ก็แต่ว่าเราหาอาจบรรลุธรรมอันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ หรืออริมริยญาณทัศนวิเศษ ด้วยทุกกริยาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดนี้ไม่ ชรอยหนทางแห่งการตรัสรู้จักพึงมีโดยประการอื่น ราชกุมาร ความระลึกอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เออ ก็เรายังจำได้อยู่เมื่องานแรกนาแห่งบิดา เรานั่งณร่มไม้ว่ามีเงาเย็นสนิท มีใจสงัดแล้วจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ชรอยนั่นจะเป็นทางแห่งการตรัสรู้บ้าง ดังนี้ พระราชกุมาร วิญญาณอันแล่นไปตามความระลึกได้มีแล้วแก่เราว่า นี้แล แน่แล้ว หนทางแห่งการตรัสรู้ ดังนี้ พระราชกุมาร ความสงสัยอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เราควรจะกลัวต่อความสุข ชนิดที่เว้นจากกามและอกุศลธรรม หรือไม่หนอ ราชกุมาร ความแน่ใจอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เราไม่ควรกลัวต่อสุขอันเว้นจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ราชกุมาร ความคิดได้มีแก่เราสืบไปว่า ก็ความสุขชนิดนั้น คนที่มีร่างกายหิวโหยเกินกว่าเหตุเช่นนี้ จะบรรลุได้โดยง่ายไม่ได้เลย ถ้าไฉนเราพึงกลืนกินอาหารหยาบ คือข้าวสุกและขนมสดเถิด ราชกุมาร เราได้กลืนกินอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ปัญจวัคคีย์หลีกไป แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่สิบสาม หน้าที่สี่ร้อยห้าสิบเก้า ข้อที่ห้าร้อยห้า ราชกุมาร เรานั้นได้กลืนกินอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ราชกุมาร ก็ครั้งนั้นมีภิกขุผู้เป็นพวกกันห้ารูป ปัญจวัคคีย์ เป็นผู้คอยบำรุงเราด้วยหวังอยู่ว่า สมณะโคตมะได้บรรลุธรรมใด จักบอกธรรมนั้นแก่เราทั้งหลาย ราชกุมาร คันตถาคตกลืนกินอาหารหยาบ ถือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ภิกขุผู้เป็นพวกกันห้ารูปนั้น พากันหน่ายในเราหลีกไปเสีย ด้วยคิดว่า สมณะโคตมะเป็นคนมากๆ คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆเสียแล้ว ดังนี้ จากพระสูตรนี้ ให้รู้ว่าการบำเพ็ญเพียรด้วยทุกกริยา ไม่สามารถทำให้แจ้งซึ่งอริยญาณทัศนะอันวิเศษได้ และความสุขที่เกิดจากกาม จากอกุศลธรรม เป็นสิ่งที่ควรกลัว แต่ความสุขที่เกิดจากกุศลธรรม เกิดจากความสงัด เว้นจากกาม เป็นความสุขที่ไม่ควรกลัว และจะเห็นว่าการบำเพ็ญเพียรโดยการทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ทรมานโดยไม่จำเป็น ด้วยทุกกิริยารูปแบบต่างๆนั้น พระศาสดาทรงลองทำมาหมดแล้ว และเห็นว่าไม่ใช่หนทางที่จะทำให้บรรลุธรรมได้ คนสมัยนี้หรือภิกขุสมัยนี้ที่กำลังทำทุกกิริยาในรูปแบบต่างๆ ก็ลองเอาไปตรึกตรองดูเถิด ว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังทำด้วยการอดอาหารบ้าง ด้วยการทำให้ตัวเองต้องลำบากในรูปแบบต่างๆบ้าง โดยที่พระศาสดาไม่ได้สอน ท่านจะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลได้หรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้พระศาสดาทรงลองทำมาหมดแล้ว และได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางที่จะทำให้บรรลุธรรม
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ